วิบากกรรมของคนเกิดแต่ละวัน เกิดวันไหนทำบาปอะไรมาบ้าง ไขคำตอบวิบากกรรมของคนเกิดแต่ละวัน รวมมาให้ครบทั้งกรรมดีและกรรมชั่ว พร้อมแนวทางแก้ไขบาปที่ติดตัว สะเดาะเคราะห์ยังไงให้ชีวิตมีสุขมากขึ้น การกลับชาติมาเกิด ถือเป็นหนึ่งในความเชื่อที่ฝังรากลึกในใจของคนไทย จนหลายคนเชื่อว่าการกระทำของคนเราในอดีตหรือวิบากกรรม สามารถส่งผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบันของเราได้ วันนี้ลานวัดเลยจะพาทุกคนไปส่องด้วยกันว่า วิบากกรรมของแต่ละวันเกิด เกิดจากอะไร และต้องเผชิญปัญหาอะไรในชีวิตบ้าง พร้อมพาไปส่อง แนวทางในการทำบุญแก้กรรม ให้ชีวิตมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น วิบากกรรม เป็นความเชื่อเกี่ยวกับชีวิตหลังจากที่เราตาย ซึ่งจิตวิญญาณของเราจะไปเกิดในร่างใหม่ โดยว่ากันว่า วิญญาณจะนำพาพลังกรรมจากชาติปางก่อน ติดตัวเราไปด้วย จนอาจส่งผลกระทบต่อชีวิตปัจจุบันของเรา เนื่องจากกรรมที่เป็นกฎแห่งเหตุและผล ฉะนั้นทุกการกระทำของเราย่อมมีผลที่ตามมา ไม่ว่าจะเป็นกรรมดีหรือกรรมชั่วก็ตาม โดยหากอ้างอิงจากความเชื่อโบราณ ว่ากันว่าผู้ที่เกิดในแต่ละวันมีบาปและกรรมติดตัวที่แตกต่างกันไป โดยเราได้สรุปกรรมของเราทั้ง7วันมาฝากดังนี้วิบากกรรมของคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์เชื่อกันว่ามีบาปเพราะเคยร่วมฆ่า เพื่อพรากชีวิตผู้อื่นในชาติที่แล้ว เพื่อเป็นการสะสางบาปและการแก้กรรมนี้ ผู้ที่เกิดวันจันทร์ควรบริจาคเงินให้กับสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า หรือองค์กรต่างๆ ที่ช่วยเหลือเด็กเพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์เสริมดวงชะตาให้กับตัวเอง กรรมของคนเกิดวันจันทร์อาจจะโดนปองร้ายจากคนใกล้ชิดที่ไว้วางใจ วิบากกรรมของคนที่เกิดวันอังคาร วิบากกรรมคนเกิดวันอังคาร เชื่อกันว่ามีบาป เพราะชาติปางก่อนเคยร่วมในการลักขโมย ปล้นชิงทรัพย์ สร้างความทุกข์ใจให้กับคนอื่น เพื่อเป็นการสะสางบาปและแก้กรรมนี้ ผู้ที่เกิดในวันอังคาร ควรบริจาคเงินให้กับวัด หรือสถาบันทางศาสนาต่างๆ เพื่อคืนประโยชน์ให้สังคม แก้เคล็ดที่เคยประพฤติผิดในอดีต กรรมคนเกิดวันอังคาร อาจประสบกับความสูญเสียทางการเงิน หรือการถูกขโมยของรัก สิ้นเนื้อประดาตัว วิบากกรรมของคนเกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเชื่อกันว่า มีบาป เพราะชาติที่แล้ว เคยร่วมประเวณีหรือนอกใจ ผิดลูกผิดเมียคนอื่น คบชู้ นำพาโรคร้ายสู่คนใกล้ชิด สร้างความทุกข์ใจให้ลูกเมียและครอบครัว เพื่อเป็นการสะสางบาปและแก้กรรมนี้ ผู้ที่เกิดวันพุธควรบริจาคเงินให้กับโรงพยาบาล หรือองค์กรอื่นๆ ที่ช่วยเหลือผู้ป่วย โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเอดส์ เพื่อเสริมดวงชะตาให้กับตัวเอง กรรมคนเกิดวันพุธอาจมีปัญหาความสัมพันธ์ ถูกคนรักสวมเขา นอกใจ มีเกณฑ์ต้องหย่าร้าง วิบากกรรมของคนเกิดวันพฤหัสบดี คนเกิดวันพฤหัสบดี เชื่อกันว่า มีบาปเพราะชาติที่แล้ว เคยโกหกหลอกลวง พูดจาใส่ร้ายป้ายสี เอาดีเข้าตัวเอาชั่วให้คนอื่น เป็นคนปากไม่มีหูรูด พูดจาทำร้ายคนอื่น จนถึงขั้น มีคนคิดสั้นของคำพูดของคุณ เพื่อแก้กรรมสะเดาะเคราะห์ครั้งนี้ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ควรตักบาตรทำบุญ กรวดน้ำให้ผู้ล่วงลับ และขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวร กรรมคนเกิดวันพฤหัสบดี อาจประสบปัญหาถูกเพื่อนร่วมงาน คนสนิท ทรยศหักหลัง ถูกตักตวงผลประโยชน์ ถูกนินทาว่าร้ายให้เสียหาย เจอเรื่องช้ำใจจากคำพูดคน วิบากกรรมของคนเกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์เชื่อกันว่ามีบาปเพราะเคยดื่มสุรา หรือมัวเมาในอบายมุขต่างๆ รวมทั้งมั่วของเสพติดสารต้องห้าม นำพาหายนะให้คนใกล้ตัว ทั้งยังทำร้ายร่างกายบุพการี เบียดบังทรัพย์สินครอบครัวในชาติที่แล้ว เพื่อเป็นการสะสางบาปและแก้กรรมนี้ ผู้ที่เกิดวันศุกร์ ควรบริจาคเงินให้กับองค์กรการกุศลหรือองค์กรต่างๆที่ช่วยเหลือผู้ยากไร้ ทำความดีทดแทนครอบครัว หากเป็นชายควรบวชให้พ่อแม่ หากเป็นหญิงควรถือศีลเลี้ยงดูท่านในยามแก่ กรรมของคนเกิดวันศุกร์ อาจประสบปัญหาสุขภาพหรือติดยาเสพติด ลูกหลานทอดทิ้ง สิ้นใจอย่างเดียวดาย วิบากกรรมของคนเกิดวันเสาร์ คนเกิดวันเสาร์เชื่อกันว่า มีบาปเพราะชาติที่แล้วเคยทำร้ายสัตว์ใหญ่ พรากชีวิตของสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพื่อความสนุกสนาน หาใช่เพื่อความจำเป็นในการดำรงชีพ เพื่อลบล้างบาปนี้ ผู้ที่เกิดวันเสาร์ ควรไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ เช่น โค กระบือ ช้าง ตลอดจนบริจาคเงินให้กับสถานสงเคราะห์สัตว์ หรือ องค์กรที่สนับสนุนสวัสดิภาพสัตว์ กรรมคนเกิดวันเสาร์ อาจประสบอุบัติเหตุหรือบาดเจ็บหนัก ระวังจะพิการเพราะผลกรรมเก่า วิบากกรรมของคนเกิดวันอาทิตย์ วิบากกรรมของคนเกิดวันอาทิตย์เชื่อกันว่า มีบาปเพราะชาติที่แล้วเคยหยิ่งผยองหรือหยิ่งยโส ดูถูกคนดูแคลนผู้ที่ด้อยกว่า ทั้งคนยากไร้หรือคนชรา ใช้อำนาจความเป็นใหญ่ในทางที่ไม่ชอบ จนถูกสาปแช่ง จากคนครึ่งค่อนแผ่นดิน เพื่อลบล้างบาปและแก้กรรมนี้ ผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ ควรทำบุญถวายโลงศพ ช่วยเหลือผู้ยากไร้ และทำบุญกรวดน้ำให้บ่อย เท่าที่จะสามารถทำได้ เพื่อขอขมาต่อเจ้ากรรมนายเวร ที่เคยประสบพบเจอในชาติปางก่อน คนเกิดวันอาทิตย์ ทำอะไรก็ไม่ประสบผลสำเร็จ มีเหตุให้ต้องผิดหวังอยู่ร่ำไป ถูกดูแคลนจากคนรอบตัว และอาจถูกรังแกในที่ทำงาน ใช้ชีวิตบั้นปลายอย่างน่าเวทนา อย่างไรก็ตาม ความเชื่อเรื่องวิบากกรรม ที่ว่าชีวิตปัจจุบันของเราได้รับผลกระทบจากการกระทำในอดีต เป็นเพียงหนึ่งในมุมมองของคนที่เล่าสืบต่อกันมา ในบางวัฒนธรรมเท่านั้น ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะเกิดวันไหน หรือมีความเชื่ออย่างไร สิ่งที่ท่านพึงระลึกไว้ให้ดีที่สุด คือการคิดดี ทำดี เพื่อให้ชีวิตดำรงต่อไปในทิศทางที่เหมาะที่ควร